รวมได้ครับว่าน้อยลอยมากรวมได้เลยครับ ว่าน้อยลอยมากรวมได้เลย
น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วเล็กค่ะ จะมาหรือเปล่า มีแต่ของชอบกินทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นหอยนางรมค่ะ เยอะแยะเลย หมูยอค่ะไม้ละไข่อ่ะ
ไข่จ้ะ
อันนั้นก็ไข่
เราค่อยๆใส่ลงไปใส่มากมันนิ่ม
ได้ค่ะ
ครับผม
น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมากค่ะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆซื้อไม่ถูกเลยค่ะ เดินชมก่อน น่ากินมากเลยค่ะ น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วเล็กค่ะ น่ากินมากเลยอันนี้หนมเบื้องค่ะ ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆดูปลาหมึก
รวมได้ครับว่าน้อยลอยมากรวมได้เลยครับ ว่าน้อยลอยมากรวมได้เลย
เผือกไข่ ไข่อันหนึ่งพี่อยากได้แยกอะทำไงอะ ไม่เป็นไรไม่เป็น เผือกไข่ ไข่อันหนึ่งพี่อยากได้แยกอะทำไงอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วเล็กค่ะ
ได้ครับ ทุเรียนมะพร้าวสังขยาถั่วเผือกไข่รวมได้ครับ
มะพร้าวมะพร้าวสอง
ขาวสองร้อยอะไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไปเลยก็ได้เดี๋ยวไปแบ่งกัน
เออก็ ก็ได้ได้เอาทุ่งไปให้เขาแยกอันนึงในทุ่งอะไรไป
<laughs> เพราะว่ากินคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้วมันหวาน
ครับ เนี่ยใส่เสร็จก็เอาทุ่งเนี้ยใส่
อ่า อันอันนี้
ได้ครับ ทุเรียนมะพร้าวสังขยาถั่วเผือกไข่รวมได้ครับ
มะพร้าวมะพร้าวสอง
ขาวสองร้อยอะไรครับ
คนเต็มเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด คนก็จะเยอะหน่อย อะไรอ่ะ อันนั้นก็ไข่
เราค่อยๆใส่ลงไปใส่มากมันนิ่ม
ได้ค่ะ
ครับผม
จะมาหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไปเลยก็ได้เดี๋ยวไปแบ่งกัน
เออก็ ก็ได้ได้เอาทุ่งไปให้เขาแยกอันนึงในทุ่งอะไรไปอัน
<laughs> เพราะว่ากินคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้วมันหวาน
ครับ เนี่ยใส่เสร็จก็เอาทุ่งเนี้ยใส่
อ่า อันอันนี้น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
แก้วเล็กแก้วเล็ก
แก้วเล็กค่ะ น่ากินมากค่ะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆซื้อไม่ถูกเลยค่ะ เดินชมก่อนจะมาหรือเปล่า มีแต่ของชอบกินทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นหอยนางรมค่ะ เยอะแยะเลย หมูยอค่ะไม้ละสิบน่ากินมากค่ะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆซื้อไม่ถูกเลยค่ะ เดินชมก่อน อันนี้เก่ารักค่ะ เยอะแยะค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมค่ะ มีกะละแมด้วย สิบบาทหมูยออุบล อันนี้มะม่วงค่ะ
สองลูกกำลังประมาณนี้ครับพี่
แดดร่มลมตกแล้วค่ะเพื่อนๆฝนน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆดูดิ อันนี้ลูกเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
น่ากินมากเลยค่ะดูดิเพื่อนๆดู
รวมได้ครับหวานน้อยอร่อยมากรวมได้เลยครับ หวานน้อยอร่อยมากรวมได้เลย
ขอบคุณนะ น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้เก่ารักค่ะ เยอะแยะน่ากินมากเลย อันนี้หนมเบื้องค่ะ ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ ดูปลาหมึก มีแต่ของชอบกินทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นหอยนางรมค่ะ เยอะแยะเลย หมูยอค่ะไม้ละสิบค่ะเพื่อนๆเดินชมของกินค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ น่ากินมากเลย อันนี้หนมเบื้องค่ะ ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ ดูปลาหมึก เพลินหูเพลินตา
รวมได้ครับหวานน้อยอร่อยมากรวมได้เลยครับ หวานน้อยอร่อยมากรวมได้เลย
ขอบคุณค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมค่ะ มีกะละแมด้วย เพลินหูเพลินตาค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมค่ะ มีกะละแมด้วย เผือกไข่ ไข่อันหนึ่งพี่อยากได้แยกอะทำไงอะ ไม่เป็นไรไม่เป็น
ได้ครับ ทุเรียนมะพร้าวสังขยาทั่วเพื่อไข่รวมได้ครับ
มะพร้าวมะพร้าวสอง
ขาวสองร้อยอะไรครับ
คนเต็มเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด คนก็จะเยอะหน่อย
รวมได้ครับ
ได้แล้วค่ะของฝาก ได้เลย น่ากินค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมค่ะ มีกะละแมด้วย
รวมได้ครับ
ได้แล้วค่ะของฝาก น่ากินค่ะเพื่อนๆ
เออใส่ทุ่งไปให้เขาอันนึงเอาไว้เข้าแยกแค่นั้น ตังล้นครับตังล้นครับ
น่ากิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไปเลยก็ได้เดี๋ยวไปแบ่งกัน
เออก็ ก็ได้ได้เอาทุ่งไปให้เขาแยกอันนึง
<laughs>
ในทุ่งก็จะ
เพราะว่ากินคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้วมันหวาน
ครับ เนี่ยใส่เสร็จก็เอาทุ่งเนี้ยใส่ไปให้เขา
อ่า อันอันนี้อะไรอ่ะ อันนั้นก็ไข่
เราค่อยๆใส่ลงไปใส่มากมันนิ่ม
ได้ค่ะ
ครับผม
จะมาหรือเปล่า คนเต็มเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด คนก็จะเยอะหน่อย อันนี้เก่ารักค่ะ เยอะแยะไก่ทอดค่ะไก่ทอด อันนี้วุ้นมะพร้าว น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ จะมาหรือเปล่า น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วเล็กค่ะ อันนี้เก่ารักค่ะ เยอะแยะค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมค่ะ มีกะละแมด้วย น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วเล็กค่ะ ค่ะปลาหมึกสายน่ากินมากเลย เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ปิดถนนแล้วค่ะ ไม่ให้รถวิ่ง คนก็จะเยอะนี่ขนาดตอนกลางวันนะคะบ่ายๆน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วเล็กค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดินชมของกินค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ
ได้ครับ ทุเรียนมะพร้าวสังขยาทั่วเพื่อไข่รวมได้ครับ
มะพร้าวมะพร้าวสอง
มะพร้าวสองร้อยเลยครับ ได้ครับ ทุเรียนมะพร้าวสังขยาทั่วเพื่อไข่รวมได้ครับ
มะพร้าวมะพร้าวสอง
มะพร้าวสองร้อยเลยครับ
น่ากินมากค่ะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อน